เอาละครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้เราอยู่กันในเกม Hitman นะครับผมผมรับฟรีมาครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นภาคไหนนะครับหวังว่าคงจะมีชื่อภาคมาให้ด้วยนะครับไม่ใช่เครื่องมา Hitman อย่างเดียวนะโอเคเราจะไปเล่นกันนะกด enter to play โอเคครับแล้วก็ติ๊กเป็นข้อตกลงระหว่างเล่นหรือเป็นกดอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะ Access มาแล้วก็เมนูนี้ให้เลือกภาษานะครับเลือกภาษาไปกันภาษาอังกฤษละกันเพราะมันไม่ไม่มีภาษาไทยนะซับเต l e ก็เปิดไวและกันไว้สำหรับอ่านซับนะ อเคฮะมาแล้วเอ,อ้ยเช็ดเฮ้ยผมชอบกราฟิกว่ะมาถึงผมชอบกราฟิกเลยสวยเนะี่ยมูฟวิเมนต์นนะก็ตอนนี้เขาน่าจะเป็นการสอนอันนี้น่าจะเป็นการสอนปุ่มอยู่นะครับปุ่มในการเคลื่อนที่นะก็มี W A S D ครับก็ปกติแล้วก็ถ้ารนันนิ่งให้กดชิปค้างนะเพื่อวิ่งโอ้โหนี่ c o m e to the a g e n โอเคล็อคเข้าประตูไปที่มีแสงต้อนรับผมไม่รู้ภาคนี้เป็นยังไงนะครับเนี่ยมันจะแตกต่างกับฮ i n m a n a อ s o l u t i o นของผมหรือเปล่าใครยังไม่เคยรู้ฮิทแมนแอ o l u t i o n ก็ไปดูกันได้นะครับที่ตัวไอ้ด้านขวามือนะครับ I'm not like you, in case you're wondering. I'm in the handler program. Agents and handlers work in unity. You know the expression, know your enemy. Well, that part is my job. Knowing your enemy is only half the victory. I know. You also need to know yourself. I'm working on it. I read your case file. Impressive work. Partly textbook, but I suppose field work never is. Tell me, what did it feel like? Taking lives. Random. Disordered. Is that why you came here? Why you let us test you? Maybe I'm not the only one being tested. Well, we are here. Basic training starts at 0600 hours. I should leave you to prepare. Are you sure about this? I am. There are no second chances, Miss Burnwood. Not here. I choose him. May I inquire why? A blank slate? Antisocial? Apathetic and unresponsive? No doubt the boy shows promise, but. Perhaps I see possibility where others see limitation. Isn't that what a handler does, sir? We'll see. Anyone can kill Miss Burnwood. He still remembers nothing? If he does, he's not sharing. We will check up on his story. The hospital in Romania. In the meantime, keep him under close watch. Welcome to advanced mission training. This operation originally took place in Sydney. The target was Calvin Ritter, infamous cat burglar also known as the Sparrow. You will need to infiltrate the yacht, isolate and eliminate your target, and exfiltrate, all without arousing suspicion. And remember, as an ICA agent, you are the most dangerous person in any room. But blunt force will get you nowhere in this business. And a true assassin never calls attention to himself. Good luck, Initiate. ตอนนี้เกมก็มาเหมือนจะให้เราเล่นแล้วครับมีปุ่มกดอันนี้น่าเป็นข้ามโอเคอันนี้คือข้ามนะเหมือนเราจะมีเป้าหมายมาครับชื่ออะไรไหมครับเมื่อกี้ชื่ออะไรก e ็ออไ,ร so. ไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้นะชื่อมันวาไ้มากโอเคตอนนี้เราก็หาพื้นที่ของเป้าหมายกันนะครับเราก็ทำการสำรวจกันผมไม่รู้ว่าทำต้องทำยางไั้นผมไม่เคยเล่นเลย ตอนนี้มีช่างอยู่ข้างหน้านะครับเราสามารถที่จะฆ่าเขาเพื่ออำพางแล้วทำให้เราไปต่อได้นะกดซีเพื่อย่องแล้วก็กดคินะครับเพื่อสังหารแบบไร้เสียงกดไปต้องกดคิด้วยนะครับโอเคไม่มีคนเห็นเราจะเล่นเหมือนฮิตแมนจริงเลยครับกดที โอเคแกดทีก่อนกดทีคืออะไรนะกดทีื็เปลี่ยนชุดอ๋อโอเคก็เหมือนฮิตแมนแอปโซลูชันนะครับทีนี้เราต้องเราต้องเอาศพไปด้วยโอเคเราจะลากศพเอาไปแอบก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ใครเห็นต้องระวังครับโอเคเอาไปซ่อนระบบการเล่นยังเหมือนกันอยู่นะครับโอเคถือว่าสนุก ได้อยู่ภาพแต่ภาพนี้น่าจะมีอะไรใหม่กว่าเลยป่ะน่าจะใหม่กว่าเซฟแอดโหลดเดอะเกมจะออโต้เซฟโอเคเกมจะมีกาวออโต้เซฟนะครับถ้าผมอ่านับพลาดหรือพูดอะไรผิดพลาดไปก็พิมพ์แก้ไขพิมพ์คอมเมนต์ไม่ได้นะครับมียามวริกายอยู่ข้างหน้าถ้าเราเดินไปเป็นไงจะรู้หรือเปล่า ต้องระวังครับผมไม่ร sure. so ู้ว่าพี่พ่อมากวิเธอค่อนดูฝ่ายอยู่แบบไม่เชว่อดูต้อสทบ่ออย่ก็คือระวังนะเพราะมันจะมีจะมีคนที่จาหน้าเราได้จำหน้าจาหน้าแบบจาหน้าคนประจำก็คือเอาเจหน้าลูกทีมได้อะอาจจะมีอยู่โอเคเราเดินไปกดคอนโทรน โคตัวจะสาม,มารถพิกัดบอกจุดเป้าหมายได้งไงเป้าหมายสีแดง28เมตรสีขาวนี่คือจะมาได้ผมต้องเดินระวังๆครับตอนนี้ <c oughs> ผมเดินไปไหนได้บ้างอันนี้เป็นห้องน้ำหญิงนะ <c oughs> ไปไม่ได้ห้องน้ำชายได้อยู่ผมเตรียมไปอย่า <c oughs> งนี้เลยกันมี กาดอยู่ตรงนี้นะครับตรงหน้าต่างแล้วก็มียามอยู่ข้างหน้าเราด้วยกดคนสูงหาเป้าหมายเป้าหมายแปดวิเฮ้ยเป้าหมายอีกแปดเมตรแปดวิบ้าเหรออยู่ข้างหน้าเราเลยผมมาแกล้งแบบว่ายืนชมนกชมไม้ก่อนเป้าหมายมีโหมีบอดี้การ์ดเฝ้าเยอะมากครับเนี่ยแต่ว่า ภารกิจหลักตอนนี้คือ follow the target หรือว่าติดตามเป้าหมายนะโอเคนี่คือเป้าหมายของเรามิสเตอร์ลิสเตอร์ target you follow him ดูดนต้องระวังครับเฮ้ยผมจะเดินขึ้นไปไงเนี่ยมีบอดี้การ์ดเฝ้าไม่น่าได้นะเราต้องเดินทางที่เป็นทางลับหรือไปได้ไกัต่อ ตอนนี้คือการปาไอเทมนะครับโอเคเราสามารถอันนี้กด F เราจะหยิบมานะแล้วผมแล้วผมจะปาไงนะไอเทมเนะี่ยหยิบมาแล้วกัน,กนโอเคศัตรูไม่สนใจปาเข้าหัวก็ชัวรครับปาไป <c oughs> เรียบร้อยตอนนี้เราก็เปลี่ยนชุดนะครับเพื่อที่จะได้ เป็นกาดได้แล้วก็เอาสเปแบบเหมือนเดิมทำไปไม่อะไรกับขึ้นนะครับเราต้องขึ้นตามลิสเตอร์ไปนะครับเฮ้ยภาคนี้รู้สึกปวดรู้สึกดีกว่า,ารู้สึกดีกว่าภาคนี้เพราะว่าภาคไฮคิดแมสซ์โซลูชันเนี่ยเวลาเราเล่นแล้วยามทุกคนจะจำหน้ายามได้นะต้องระวังด้วยครับ ขึ้นสื่อขาวแสดงว่าเขาน่าจจะจำได้ถ้าเราใส่ชุดนี้ลิตตก็คือเขาจะอธิบายว่าลิตเตอร์เนี่ยเขาสามารถจำลูกน้องของตัวเองได้นะซึ่งเราตอนนี้เราปลอมตัวมายังไงเขาก็ต้องสงสัยเราแน่นอนเพราะว่าเขาไม่เคยคุ้นหน้าเราถ้าเราเปลี่ยนตัวมาเราต้องพยายามรักษาระยะห่างครับก็คืออยู่ไกลๆว้แมนเดบาโอเคมี พวกมาเฟียเดินมาครับเราต้องคอยดูสังเกตการ์ดกันต้องให้แม็กชัวร์ว่าเราจะฆ่าเขาได้ตอนไหนตอนนี้เรามีปืนอยู่นี่ผมสามารถเดินไปได้ปะกดจีฮะเคยเยี่ยมการ์ดไว้ e r ตอนนี้เราป้อหมายอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยเราสามารถฆ่าได้นะครับแต่ว่าหลังจากเราฆ่าเนี่ยไม่รู้ว่าเราจะไม่รอดนะเพราะกาดเต็มเลยเนี่ยมีข้างหลังอยู่แต่ไม่เห็นไว่าข้างหลังจะมีกาดหรือเปล่า r i n คแล้วก็ตามปฏิการเหมือนเดิมขอใ t ตามเลย ผมกลัวหันมาวะ่ะไอ้กลัวยเป้าหมายหันมาวะ่ะนี่ไงมีกาดเดินตามเราครับต้องระวังโอเคตอนนี้เป้าหมายเราเข้าห้องส่วนตัวไปรับไพเวทเราต้องไปภารกิจต้องไปสะดอกกรอประตูหรือว่าทำอะไรสักอย่างไม่รู้ผมไม่รู้นะโอเคแอบเข้าเฮ้ นี่ไงกดสเปกบาเพื่อเทคโอเวอร์หรือว่าหลบมุมข้างยังไงครับตอนนี้รอเราค่าได้เลยเหรอตอนนี้เราเราต้องดูนะครับเรายัางฆ่าไม่ได้ ตอเรามีปืนเก็บเสียงนะเราดูตรงด้านขวามือเรามีปืนเก็บเสียงนะผมไม่แน่ใจว่าต้องรอให้คุยกันเสร็จก่อนหรือเปล่าตอนนี้เราสามารถใช้ปืนได้แล้วครับโดยการกดปุ่ม I เคแล้วเลือกปืนเลือกปืนกดอะไรวะกด Enter เพื่อเลือกปืนนะกดคลิกขวาเพื่อเลง็งคลิกซ้ายเพื่อยิงครับถ้าผมจะยิงเนี่ยผมต้องยิงตัวหลักก่อนแล้วค่อยยิงตัวรองเพราะตัวหลัก,กอะ จะเป็นคนที่ตายก่อนคนอีกคนหนึ่งอะ่ะมันจะหันหลังอยู่เขาจะไม่รู้ก็แล้วเขาจะรู้อีกทีก็ต่อเมื่อเขาโดนยิงตอนหันมาแล้วเขาจะโดนยิงซ้ำโอเคเริ่มครับโอ้ทีนึงตอนนี้ผมตอ้องรีบไปแล้วเฮ้ยแมวแมว ทิ้งปืนได้ป่ะเนี่ยทิงปืนได้ทิ้งปืนได้ปผมโลกลวผมโลกละหนีก่อนหนีก่อนโอเคเดี๋ยวอย่ามีอะไรเกิขึ้นครับรีบเดิงกลับเลยผมน่าจะทิ้งปืนไ้กับไอ้นี่เป้าหมายโอ้ไม่เนียนเลยไม่เนียนเลยโอ้ เมื่อก pues ้ถ mm ้าแตเนียนะครับผมถือเปว่าเป้าหมายก็เหมือนกับว่าไอ้เป้าหมายเราเนี่ยฆ่าอีกคนหนึ่งเออให้เป็นหลักการหน่อยเฟิโอโอเคเดี๋ยวผมหนีแล้วครับถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคกดจเพื่อจบภารกิจเอ n ดมิชัน อันนี้แน่เป็นการแบบสอบเหมือนว่าสอนภารกิจเรานะครับสอนเราทรําภารกิจเฉย